ตอนนี้เขาก็ เรื่องราวของเขาก็ สินค้าที่ว่าในประเทศไทยที่ว่ามี รุ่นที่เขาโปรโมทกันรุ่นใหม่ก็ คือแบบนี้ เป็นการ์ตูนเห็นไหมสร้อยไข่มุก แล้วก็พวกต่างหู อันนี้อยู่อยู่อยู่ด้านหน้าเลยนะ ตอนนี้เขาปิดละ แต่หมายถึงไอ้ ผลิตภัณฑ์เขาจะมีวางขายของเขาก็คือโปรโมท ของเขาจะมีอะไรมั่ง CHANAL ใช่ไหม มีรองเท้า รองเท้าแบรนด์หรู ที่ตอนนี้เขาเป็น ที่ว่าเขาอยู่ข้างนอกตู้เลยอยู่อยู่หน้าร้านนั่นแหละอ่า แล้วก็กระเป๋า สุภาพคุณสุสุภาพสตรี แต่ของผู้ชายก็ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่เน้นจะเน้นขายคุณสุภาพสตรีทั้งนั้นนะ <laughs> อันนี้เป็นรูปเหมือนสับปะรดเลยโอ้โหแต่มี ตัว CHANAL อยู่ตรงที่เปิดปิด โอ้โหความไอเดียดีมากเลยนะความคิดนี่ ความคิดของคนนี่ ล้ำยุคนะ พวกพลอยพลอยเขาก็มีไปเจียเป็นเหลี่ยมสับปะรดอย่างนี้นะ พลอยนี่มีมาเป็นสิบปีแล้ว เอาพลอยเนื้อไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะเขาเอามาเจียเป็น เป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลย พวกพลอยเนี่ยเพชรพลอยเนี่ย อ่ะก็ดูใบนี้ดิ ไม่มีของคุณผู้ชายสักอันเลย คือตู้นี้ก็ของคุณสุภาพสตรีหมด นี่ก็คุณสุภาพสตรี นี่ก็คุณสุภาพสตรี นี่ก็ของผู้หญิง หรือคุณสุภาพสตรี แล้วนี่โอ้โหสีออกเลือดหมูเลย ประดิษฐ์งานดีมาก เอกลักษณ์เขาก็จะเป็นเขาเย็บเย็บคล้ายๆข้าวหลามตัดอะ หุ้มด้วยหนังแท้ก็ นี่คือเอกลักษณ์ของเขา สวยนะสวยมากๆนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้วัสดุอย่างดีทั้งนั้น ทั้งเหล็กทั้งอะไรพวกนี้ก็ อย่างดี